ตกานัง
ทำบุญตักบาตร
ทีฆารัตตัง
หลวงพี่ลี่หรือว่าคูบารี้ได้จากไป
หิตายะ
ยามมื้อเช้าเจ็บลูกเรียบร้อย
สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกภัตตาหาร พร้อมทั้งปัจจัยชัยทาน กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอน้อมถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เมื่อรับแล้ว ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่พระจริวัตร
อนิวัต
จริวัตร
อนิวัต
อนิวัตร ให้แก่พระอนิวัตร อะ พระอภิอภินันโท ผู้ที่มรณภาพไปแล้ว หากดวงวิญญาณของท่านตกอยู่ที่ใด ขอจงมารับกุศลผลบุญ ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศหาท่านในวันนี้ หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดจนกาลนานเทอญ
สาธุ อุปโลกก่อนบ่
ขอโอกาสคณะสงฆ์กล่าว
ขออภัยนะจำชื่อเพิ่นบ่ค่อยแม่น
เคารพสังฆทาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยักเขพันเตสังโฆชนตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดจงฟังคำของข้าพเจ้าบัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารนำมาถวายเป็นสังฆทานอันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้หากแต่เป็นของสงฆ์ที่ได้กันทั่วสังฆมณฑลพุทธองค์ตรัสไว้ว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึงบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ภิกษุทั้งปวงเห็นเป็นการสมควรหรือไม่หากเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์หากเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซจงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเป็นผู้นิ่งอยู่ข้าพเจ้าจักรู้ได้ว่าสมควรในการจัดแจกของสงฆ์ในกาลบัดนี้สืบต่อไปอะยังปฐมภาโคมหาเถระสัปปาปุณันติส่วนที่หนึ่งย่อมตกถึงแก่พระมหาเถระพระผู้ใหญ่ผู้ที่มีอายุการพรรษาอยู่เหนือที่ประชุมสงฆ์แห่งนี้อวเสสาภากาอมหากังปาปูนันติภิกขุจะสามเณรัญจะอุปาสโกอุบาสิกาจะสัพพสัตตานังสุขายะปริภุญจันตุเมื่อพระมหาเถระรับแล้วย่อมตกถึงแก่ข้าพเจ้าตามลำดับพรรษาที่มาถึงเมื่อพระภิกษุสงฆ์รับแล้วข้าพเจ้าขอยกให้แก่น้องสามเณรเมื่อพระภิกษุสามเณรรับแล้วข้าพเจ้ายกอาหารส่วนที่เหลือให้แก่อุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลแปดศีลห้าหากอาหารส่วนใดที่ล่วงหกตกหล่นไปยังสรรพสัตว์น้อยใหญ่ผู้ที่ยังอัตภาพเป็นไปเนื่องด้วยอาหารโดยรับไปปราศจากเวรปราศจากภัยข้าพเจ้าได้ทำการจัดแจกของสงฆ์ออกเป็นสัดส่วนดังนี้แล้วภิกษุทั้งปวงเห็นเป็นการสมควรหรือไม่หากเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซขอให้สันทสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ
สาธุ
ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเสื่อมสลายไปในที่สุด นะฉะนั้นเราก็พิจารณา ในส่วนที่ พิจารณาอยู่ตลอดบ่ประมาท แต่ละมือแต่ละเว้น ความตายกูมันจะจะควร ใส่เวลาบ่พอยี่สิบนาทีตายซ้ำเราก็พยายาม รักษาเจ้าของบำเพ็ญกุศลไปเรื่อยๆจากเมื่อใดสิถึงคิวเฮาหรอนะมื้อนี้ก็ได้ มันตายไปโยมไปพากันตายไปคือกัน เราก็ตายคือกันเบิดแหละเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ขณะที่เฮามีชีวิตอยู่นี่เฮาสิ ตั้งตนตั้งตัวบ่ตั้งอยู่ในความประมาท โดยเฉพาะ ศีลสมาธิ ศีลทานภาวนาเฮานี่ล่ะ เป็นหน้าที่ของศรัทธาญาติโยมต้องเฮ็ดต้องทำต้องบำเพ็ญสร้างบารมีไป จนฮอด ชีวิตเฮาสิดับไปพุ่นล่ะ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายมื้อหงายพาเข้าและภาษาบ้านเฮาว่าเนาะ บ่ต่างกันดอกกับพระกับโยม อันใดรูปแบบต่างๆก็คือกันเบิดซุแนวล่ะแต่ว่า บ่ได้ตั้งกองบุญ ก็ถือว่าเฮ็ดบุญแล้วคือกัน บ่มีนั่นมีนี่ เอาครูบาอาจารย์เฮานั่นแหละไปนั่นก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมขอบบุญขอบคุณ สำหรับแม่ครัวหรือว่า พ่อบ้านประธานเมืองชาวบ้านบ้านใหญ่ของเฮาหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียง ญาติธรรมทุกหมู่บ้านที่มีส่วนร่วม ในการค้ำชู พระพุทธศาสนาหรือว่าค้ำชูงานนี้สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกฝ่ายทุก ตำแหน่งของไทบ้านเฮานี่ล่ะเอาใจซอยกันดีสุคน ญาติโยมก็หลายพอสมควรมาส่งสการเพิ่น หลวงพ่ออำเภอเพิ่นว่าอยู่หมู่บ้าน อ๋อพี่น้องจังได๋มาหลายแต่คนจังมาหลายแต่ว่าเจ้าคณะตำบลมรณภาพก็บ่หลายปานนี้เด้อว่าซั่นว่า ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเพิ่นนั่นล่ะที่เพิ่นได้ ไปซอยงานครูบาอาจารย์บ้านนั้นบ้านนี้ เพิ่นฮู้ข่าวว่าหลวงพี่ลี่มรณภาพเพิ่นก็มา มาอยู่นี่เพิ่นก็พระครู บ่ให้อยู่ซื่อๆนั่นนะก็มีงานก็ไปให้ไปแทน ไปบ้านนั้นบ้านนี้ เพิ่นก็ไปอยู่บ่เป็นหน่อยมื้อเดียวบัดเทื่อละเก้ามื้อสิบมื้อเป็นเดือนก็มี นะไป เกิดความ นะคุ้นเคยกับญาติกับโยมนะแต่ละหมู่บ้านที่เฮาไป บ้านล่าสุดก็แม่นบ้าน โศกันเหลืองเนาะมาหลายได้โยมโศกันเหลืองว่านี่ก็ได้ หลวงปู่ศรีพามา ไปซอยงานปฏิบัติธรรมกันอยู่หั่น เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคน ให้ท่านตั้งตนตั้งโตอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ไปทางใดบินตามรักษาเทวดาบินตามคุ้มครองทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ